สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนการใช้งานระบบ e-Meeting นะคะในส่วนของกรรมการนะคะ ก็จากที่บอกไปเมื่อวานนะคะว่าขั้นตอนของกรรมการนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ง่ายนะคะแล้วก็มีแค่สามขั้นตอนเท่านั้นนะคะ สำหรับ ขั้นตอนการใช้งานของกรรมการนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือเมื่อทางผู้จัดนะคะเขาได้ส่งอีเมล เชิญประชุมไปให้กับทางกรรมการแล้วนะคะสิ่งที่ทางกรรมการจะต้องทำนะคะก็คือจะต้องเข้ามาตอบรับการเข้าร่วมประชุมนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งแรกที่ทางกรรมการจะต้องเข้ามานะคะ แล้วก็อย่างแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือขั้นตอนที่สองค่ะ เมื่อระหว่างที่ผู้จัดการประชุมนะคะเขาอยู่ระหว่างการประชุมนะคะหน้าที่ของกรรมการนะคะก็คือเขาจะสามารถที่จะเข้ามาเปิดอ่านไฟล์วาระการประชุมได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในวาระต่างๆได้นะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของกรรมการนะคะก็คือในขั้นตอนที่ทางผู้จัดนะคะเขาได้ปิดการประชุมไปแล้วนะคะ ทางผู้จัดนะคะก็จะได้มีการทำรายงานสรุปการประชุมนะคะ เมื่อทางผู้จัดนะคะได้ทำการสรุปรายงานการประชุมเสร็จแล้วนะคะทางผู้จัดก็จะต้องส่งรายงานไปให้กับทางกรรมการ สิ่งที่ทางกรรมการจะต้องทำนะคะก็คือจะต้องเข้ามารับรองรายงานการประชุมนะคะ เนี่ยค่ะจะมีแค่สามขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือทางกรรมการจะต้องเข้ามาตอบรับ การเข้าร่วมประชุมนะคะขั้นตอนที่สองก็คือทางกรรมการนะคะเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดอ่านไฟล์วาระนะคะแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นในวาระต่างๆได้นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่สามค่ะก็คือทางกรรมการนะคะก็จะต้องเข้ามารับรองรายงานการประชุมนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานค่ะเดี๋ยวก็จะให้น้องอลิฟเป็นคนนำเสนอถัดไปนะคะ
สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาใน part นี้นะครับก็จะเป็น หน้าที่ขององค์ประชุมหรือว่ากรรมการนะครับ โดยรูปแบบนะครับจะ คือสำนักงานกกสครับ จะเป็นผู้สร้างการประชุมนะครับ และก็จะให้ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ เป็นกรรมการนะครับ
ค่ะเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนที่ทางผู้จัดนะคะเขาจะส่งอีเมลเชิญประชุมไปให้กับทางกรรมการนะคะ
ต่อไปนะครับ จะให้ทางผู้จัดการประชุมนะครับ ทำการแจ้งวาระนะครับ ไปยังอีเมลของท่านนะครับ จะเห็นว่าของผมนะครับ ได้รับอีเมลแล้วนะครับ ก็เป็นอีเมลจากสำนักงานกกสนะครับ เป็นอีเมลขึ้นขึ้นชื่อว่าแจ้งวาระนะครับ ตามด้วยชื่อการประชุมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับอีเมลนะครับ อีเมลอาจจะอยู่ในกล่องจดหมายขยะก็ได้นะครับ หรือว่า junk mail นะครับ หรือว่าในบางครั้งนะครับ อีเมลมันอาจจะเต็มก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านไม่เคยลบอีเมลเลย บางทีอีเมลมันอาจจะเต็ม อีเมลที่ส่งมาใหม่อาจจะไม่ได้รับนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องตรวจสอบแล้วก็แนะนำไปยังท่านกรรมการด้วยนะครับ ในท่านใดที่ใช้อีเมลของ Gmail นะครับ จะมีข้อความแนะนำมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่การตอบรับนะครับ อาจจะต้องไปแนะนำให้ท่านกรรมการด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาท่านกรรมการเปิดมาครับ ท่านจะเห็นส่วนนี้เป็นส่วนแรกที่เป็นกล่องๆตรงนี้ครับ จะไม่ใช่การตอบรับการประชุมนะครับ การตอบรับการประชุมก็คือจะเป็น ลิงก์เล็กๆตรงนี้ครับ ที่จะเขียนว่าตอบรับการประชุมครับ ตรงนี้อาจจะต้อง แนะนำเพิ่มเติมในกรรมการที่ใช้อีเมลของ Gmail ครับ ในเนื้อหาอีเมลครับ ก็จะมีบอกว่าเป็นการประชุมอะไรนะครับ เมื่อเมื่อไหร่และก็ที่ไหนนะครับ ในกรณีที่มีการ แนบลิงก์ประชุมออนไลน์ หรือว่าลิงก์ซูมนะครับ ก็จะมีบอก ก็จะมีระบุไว้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดวาระนะครับ แต่จะไม่จะแต่จะไม่แนบไฟล์มาให้นะครับ จะต้องเข้าไปอ่านในระบบ e-Meeting นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลิงก์การเข้าสู่ระบบ e-Meeting นะครับ ในตรงนี้นะครับ ถ้าผู้จัดการประชุมได้ใส่ ผู้ประสานงานไว้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ที่จะเห็นเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์แนบนะครับ ตรงนี้นะครับ ในท่านใดที่ บันทึกกิจกรรมหรือว่าบันทึกงานลงในปฏิทิน ในอุปกรณ์นะครับ ในในแอปปฏิทินหรือว่า ในแอป ปฏิทินในอุปกรณ์นะครับ เช่น Google Calendar อะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลด และก็ทำการเปิดไฟล์ตรงนี้ครับ จะเป็นการนำเข้าการประชุมนะครับ บุ๊กไว้เลยในแอปของปฏิทินนะครับ เราจะไปตอบรับการประชุมกันนะครับ ให้ทุกท่านให้ทุกท่านคลิกที่ตอบรับการประชุมครับ ตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านคลิกเลยคลิกเลยได้คลิกได้เลยนะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อคลิกแล้วนะครับ ระบบจะนำไปสู่หน้าระบบ e-meeting นะครับ จากนั้นให้ทุกท่านล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเข้ามาในระบบ e-meeting นะคะ ก็คือจะเข้ามาตอบรับการเข้าร่วมประชุมนะคะ ก่อนที่จะตอบรับได้นะคะ เมื่อคลิกจากลิงก์อีเมลอะค่ะ ก็จะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ e-meeting ก่อนนะคะอาจารย์ ถ้าใส่ตัวชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็กดปุ่มเข้าเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะอ่าได้แล้วค่ะ
อ่าพอเข้าได้แล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้เลยนะครับ ระบบจะขึ้นกล่องให้ว่าตอบรับการประชุมแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่านะครับ จะมีสามตัวเลือกนะครับ เข้าร่วม ส่งผู้แทน และก็ไม่เข้าร่วมนะครับ กรณีเข้าร่วมแบบออนไลน์นะครับ ก็จะต้องติ๊กสองสองครั้งนะครับ ก็คือติ๊กเข้าร่วม และก็ติ๊กตรงเข้าร่วมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านเลือกตัวเลือกและก็ทำการกดบันทึกเพื่อตอบรับการเข้าร่วมประชุมเลยนะครับเมื่อเลือกตัวเลือกแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีสถานะอยู่ด้านหลังชื่อของของกรรมการนะครับ ว่ามามาประชุมหรือว่าส่งผู้แทน หรือว่าไม่เข้าร่วมนะครับ ท่านจะเห็นปุ่มสีส้มด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าตอบรับการประชุมตรงนี้ ก็คือตรงนี้ จะเป็นขั้นอยู่อยู่ระหว่างการแจ้งวาระนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ประชุมนะครับ กรรมการสามารถเปลี่ยนใจได้นะครับ ตอนแรกเหมือนเข้าร่วมแล้วก็มี ภารกิจไม่อาจเข้าร่วมได้ ตรงนี้ก็สามารถมาเปลี่ยนสถานะการตอบรับได้นะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ประชุมนะครับ ท่านกรรมการสามารถ เข้ามาอ่านวาระหรือว่าไฟล์ประกอบที่ผู้จัดการประชุมได้ทำการแนบไว้นะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะคะที่ทางผู้จัดนะคะจะต้องส่งอีเมลแจ้งวาระให้กับทางกรรมการนะคะ สิ่งที่กรรมการจะต้องทำนะคะก็คือจะต้องเข้ามาตรวจสอบอีเมลนะคะที่ที่อีเมลของกรรมการนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะต้องเข้ามาตอบรับการเข้าร่วมประชุมนะคะซึ่งการตอบรับอะค่ะก็จะมีตัวเลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวเลือกนะคะก็คือเข้าร่วม ส่งตัวแทนหรือว่าไม่เข้าร่วมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขั้นตอนที่สองนะคะก็คือ เอ่อเป็นขั้นตอนที่อยู่ระหว่างการประชุมแล้วนะคะเมื่อทางผู้จัดนะคะเขาเปิดการประชุมแล้วก็ระหว่างการประชุมนะคะกรรมการสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวให้ทางผู้จัดเปิดการประชุมหน่อยค่ะ
ให้ทุกท่านลองรีเฟรชหน้าหน้าจอดูนะครับ จะเห็นว่านะครับ จะเป็นขั้นตอนดำเนินการประชุมเป็นขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ สถานะด้านบน จะเห็นว่าเมนูด้านซ้ายนะครับ จะน้อยกว่าผู้จัดการประชุมนะครับ เมื่อวานนะครับ ซึ่งกรรมการจะเห็นแค่สารบัญโน้ตส่วนตัว ไฟล์ส่วนตัว คิว อาร์ Code และก็ส่งรายงานนะครับ ในระหว่างการประชุมนี้นะครับ เมื่อถึงวาระไหนให้ท่านกรรมการก็ทำการเลือกวาระนั้นๆได้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือ เมื่อคลิกที่วาระย่อยนะครับ ระบบก็จะเลื่อนให้เลยให้ให้ให้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับภายภายใต้วาระย่อยนะครับ เมื่อดำเนินการประชุมแล้วนะครับ จะมีปุ่มแสดงความคิดเห็นขึ้นมาให้นะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยการกดปุ่มแสดงความคิดเห็นนะครับ จะปรากฏกล่องมาให้พิมพ์นะครับ นี่ตรงนี้สามารถเพิ่มไฟล์ได้ด้วยนะครับ ให้ทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นดูนะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ลองแสดงความคิดเห็นในกล่องดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะแนบไฟล์นะคะ ก็สามารถแนบไฟล์ได้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านลองเล่นดูนะคะ ในในส่วนของการคอมเมนต์ในแต่ละวาระนะคะอาจารย์
เมื่อแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าใครเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ เมื่อใดเวลาใดนะครับ หากต้องการแก้ไขหรือว่าลบล่ะครับ สามารถทำได้โดยคลิกปุ่ม คลิกสามจุดด้านหลังความคิดเห็นนะครับ จะมีปุ่มสามจุด จะมีสองตัวเลือกนะครับ ก็คือแก้ไขและก็ลบนะครับ ตรงนี้สามารถลบและก็แก้ไขความคิดเห็นได้นะครับ ไฟล์ที่แนบนะครับ ก็คือเหมือนเดิมถ้าเป็น พี ดี เอฟ ก็สามารถเปิดอ่านดูได้เลย แต่ถ้าเป็นไฟล์นามสกุลอื่นก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดด้วยโปรแกรมนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงไฟล์ประกอบที่ผู้จัดการประชุมได้แนบไว้นะครับ ตรงนี้กรรมการทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้ทุกท่านลองเปิดไฟล์ประกอบดูนะครับจะเห็นว่าด้านข้างนะครับ จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้ทำการแก้ไขไฟล์ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มไอคอนตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏกล่องคอมเมนต์ให้นะครับ ให้ทุกท่านลองทดสอบคอมเมนต์ในไฟล์ดูนะครับ เมื่อพิมพ์ข้อความให้ทำการกดโพสต์นะครับ เพื่อทำการบันทึก ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เช่นกันนะครับ สามารถแก้ไขหรือว่าลบได้นะครับ จุดสามจุด จุดสามจุดด้านหลังนะครับ ก็จะโชว์สองฟังก์ชันนะครับ edit กับ delete นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ไว้สำหรับไฮไลท์หรือว่าขีดเส้นใต้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เมื่อเราทำการไฮไลท์หรือว่ามีการคอมเมนต์ลงไปในไฟล์นะครับ ด้านบนขวาด้านบนขวามือนะครับ จะมีปุ่มเซฟนะครับ ให้ทุกท่านกดเซฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่านะครับ ไฟล์ที่เราทำการเซฟจะไปอยู่ตรงไหนของระบบนะครับ เมื่อกดเซฟนะครับ ระบบก็จะขึ้นว่าบันทึกไฟล์สำเร็จนะครับ ให้ทุกท่านไปที่เมนูไฟล์ส่วนตัวนะครับ จะเห็นว่าไฟล์ที่ทุกท่านเซฟนะครับ จะมาบันทึกตรงนี้นะครับ ไฟล์ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ให้ทุกท่านให้ทุกท่านนะครับ สามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาเก็บได้นะครับ โดยจะเห็นเฉพาะท่านนะครับ กรรมการท่านอื่นจะไม่เห็นไฟล์ที่ท่านได้อัปโหลดไว้นะครับ จะเห็นว่าในกล่องไฟล์ส่วนตัวนะครับ จะมีสองส่วนก็คือที่เป็นสีแดงครับ ก็คือไฟล์ไฟล์ของท่าน ก็คือไฟล์ที่ท่านได้เซฟเอาไว้ หรือว่าไฟล์ที่ท่านได้อัปโหลดขึ้นมาเก็บเอาไว้ใหม่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นผู้จัดการประชุมแชร์ให้นะครับ ด้านล่างนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการแชร์ไฟล์ ไปยังไปยังท่านกรรมการท่านอื่นนะครับ ท่านไม่สามารถแชร์ได้โดยตรงนะครับ ท่านจะต้องแชร์ผ่านผู้จัดการประชุมเท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าไฟล์ ไฟล์ที่ท่านไฟล์ไฟล์ที่ท่านต้องการแชร์นะครับ จะมีปุ่มแชร์ด้านหลังนะครับ จะเป็นไอคอนสามจุดนะครับ ถ้าถ้าสีจะถ้าสีเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้คือยังยังไม่ได้แชร์นะครับ ถ้าท่านกดก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้คือท่านได้ทำการแชร์ไปยังผู้จัดการประชุมแล้วนะครับ แล้วก็สามารถลบได้นะครับ ตรงไอคอนถังขยะสีแดงนะครับ ให้ลองกดแชร์ไฟล์ไปยังผู้จัดการประชุมนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการประชุมนะครับ แชร์ไฟล์ของท่านนะครับ มายังผมสัก หนึ่งไฟล์นะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ในขั้นตอนที่สองนะคะก็คือในขั้นตอนที่อยู่ระหว่างการประชุมนะคะ สิ่งที่กรรมการนะคะสามารถทำได้นะคะก็คือสามารถเข้ามาอ่านไฟล์วาระนะคะแสดงความคิดเห็นในวาระต่างๆนะคะแล้วก็สามารถใช้เครื่องมือของระบบ e-Meeting นะคะแก้ไขไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็ที่น้องอลิกำลังสอนอยู่นะคะก็คือสามารถที่จะแชร์ไฟล์ให้ทางผู้จัดการประชุมได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเรากำลังรอให้ทางผู้จัดนะคะ แชร์ไฟล์กลับมาให้ทางกรรมการนะคะ สำหรับการแชร์สำหรับการแชร์ไฟล์นะคะตรงนี้ทางกรรมการนะคะเขาไม่สามารถที่จะแชร์ไฟล์ให้กับทางกรรมการด้วยกันได้นะคะ ก็คือเขาจะต้องแชร์ไฟล์มาให้ทางผู้จัดนะคะแล้วก็ทางผู้ทางผู้จัดนะคะก็จะต้องเลือกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะแชร์ไฟล์เนี้ยให้กับทางกรรมการท่านใดนะคะ
จะเห็นว่านะครับ ผู้จัดการประชุมได้ทำการแชร์ไฟล์มาให้ผมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสองส่วนนะครับ แยกกันระหว่าง ไฟล์ของท่านและก็ไฟล์ที่ผู้จัดการประชุมแชร์ให้นะครับ จะเห็นว่านะครับไฟล์ ไฟล์ที่ท่านกรรมการได้แก้ไขและก็และก็แชร์มาให้ยังกรรมการท่านอื่นนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับว่ามีการคอมเมนต์หรือว่าไฮไลท์นะครับ ในฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันโน้ตส่วนตัวนะครับ ให้ทุกท่านคลิกไปที่ฟังก์ชันโน้ตส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้กรรมการนะครับ สามารถ พิมพ์ สาระสำคัญหรือว่า take note ย่อๆนะครับ เก็บเอาไว้ที่ที่เห็นว่าเป็น เกี่ยวกับการประชุมนั้นๆนะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ จะเห็นเฉพาะกรรมการท่านนั้นนะครับ โดย วิธีก็คือเมื่อพิมพ์แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อไปที่ส่วนอื่นแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่โน้ตส่วนตัวนะครับ ข้อความที่ทำการพิมพ์เอาไว้นะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นช่วยอำนวยความอำนวยความสะดวก ในการ take note นะครับ take note หรือว่าพิมพ์ ข้อความสั้นๆนะครับ เป็นประเด็นเก็บเอาไว้ ทั้งหมดทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน ในระหว่างการประชุมนะครับ ที่กรรมการสามารถทำได้นะครับ ก็คือมีการอ่านวาระแล้วครับ เมื่อเมื่อมีการอ่านวาระวาระแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะคอมเมนต์ ใต้วาระนั้นๆนะครับ สามารถแนบไฟล์ สามารถอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาในไฟล์ ไฟล์ส่วนตัว และก็สามารถ พิมพ์ข้อความในโน้ตส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ในระหว่างดำเนินการประชุมนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านกันไปสองขั้นตอนแล้วนะคะ อาจารย์ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ทางผู้จัดนะคะเขาส่งอีเมลเชิญประชุมไปให้กับทางกรรมการนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือระหว่างการประชุม กรรมการก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เปิดอ่านไฟล์วาระ เอ่อแชร์ไฟล์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามากรอกข้อมูลในโน้ตส่วนตัวได้นะคะ ค่ะ ผ่านไปสองขั้นตอนแล้วค่ะ ระบบเรายากไหมคะอาจารย์ในส่วนของกรรมการ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ยากไหมคะอาจารย์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
แสดงว่า อธิบายสามารถนำไปอธิบายให้กรรมการได้ใช่ไหมครับ
<laughs>
กลัวกรรมการไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ผ่านไปสองขั้นตอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ทางผู้จัดนะคะเขาปิดการประชุมแล้วนะคะ ทางผู้จัดก็จะต้องไปทำ เอ่อรายงานการประชุมนะคะ เมื่อทำรายงานการประชุมเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะต้อง แจ้งไปให้กับทางกรรมการนะคะ เพื่อที่จะรับรองรายงานการประชุมค่ะ ค่ะ มีมีขั้นตอนยังไงบ้างคะน้องอลิฟ
เอ่อเมื่อเมื่อดำเนินการประชุมเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเป็นบทบาทของผู้จัดการประชุมนะครับ จะต้องทำทำการเปลี่ยนสถานะการประชุมในระบบ e-Meeting นะครับ เป็นปิดประชุมนะครับ เหมือนที่เราได้ทดสอบกันเมื่อวานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นบทบาทของผู้จัดหรือว่าฝ่ายเลขาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะต้องทำการสรุปการประชุมหรือว่าดำเนินการ จัดทำไฟล์รับรองการประชุมครับ ไฟล์รายงานการประชุมครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็แนบขึ้นมาบนระบบ e-Meeting นะครับ ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นก็จะทำการแจ้งรับรองไปยังกรรมการนะครับ เพื่อให้กรรมการเข้ามารับรองไฟล์สรุปการประชุมในระบบนะครับจะเห็นว่าได้รับอีเมลใหม่นะครับ ก็คือเป็นแจ้งรับรองนะครับ ตามด้วยการประชุมนั้นๆนะครับ จะเห็นว่ามีข้อความว่าโปรดรับรองการประชุมภายในก่อนการภายในก่อนการประชุมครั้งถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ผู้จัดการประชุมเวลาส่งอีเมลแจ้งนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้เมื่อกรรมการเข้ามาอ่านแล้วนะครับนะครับ ก็จะมีลิงก์ว่าดูรายงานการประชุมนะครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านคลิกลิงก์เลยนะครับ ระบบก็จะนำท่านเข้ามาสู่การการประชุมนะครับ สถานะด้านบนนะครับ จะเป็นรอรับรองการประชุมนะครับ จะเห็นว่าด้านบนขวานะครับ จะมีปุ่มสีเขียวนะครับ เขียนว่ารับรองการประชุมนะครับ ตรงนี้ครับ จะต้องแนะนำกรรมการว่าอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้ไปอ่านไฟล์สรุปหรือว่ารายงานการประชุมก่อน ซึ่งรายงานการประชุมจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ อยู่ในหัวข้อไฟล์สรุปการประชุม ตรงนี้กรรมการจะต้องมาอ่านก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่ามีความถูกต้องแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกปุ่มรับรองการประชุมนะครับ สีเขียว
ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ ก็คือในส่วนของกรรมการนะคะ ก่อนที่กรรมการจะมากดรับรองรายงานการประชุมนะคะ กรรมการจะต้องไปอ่านไฟล์สรุปก่อนนะคะ ที่เป็นไฟล์รายงานการสรุปนะคะ จะอยู่ในเมนูด้านล่างสุดนะคะอาจารย์
อย่างที่ทุกท่านทราบไปแล้วเมื่อวานนะครับ ถ้าหากกดยืนยันแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะการรับรองได้นะครับ ตรงนี้เมื่อกดปุ่มรับรองการประชุมแล้วนะครับ ก็จะขึ้นกล่องมาให้เลือกนะครับว่ายืนยันการรับรองการประชุมนะครับ เมื่อรับรองไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ให้กดยืนยันนะครับ เพื่อรับรองการประชุมนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีสถานะรับรองด้านหลังชื่อนะครับเมื่อกดรับรองแล้วนะครับ สถานะการประชุมยังเป็นรอรับรองการประชุมอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่สามนะคะอาจารย์ที่ทางกรรมการนะคะเขาจะต้องเข้ามารับรองรายงานการประชุมนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของกรรมการค่ะสำหรับขั้นตอนหรือว่าหน้าที่ของกรรมการนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสาม สามข้อนะคะข้อแรกค่ะก็คือทางกรรมการนะคะก็จะต้องเข้ามาตอบรับการเข้าร่วมประชุมนะคะข้อที่สองนะคะก็คือระหว่างการประชุมนะคะทางกรรมการนะคะเขาก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะสามารถที่จะเข้ามาอ่านไฟล์วาระนะคะหรือว่าแก้ไขไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆได้นะคะแล้วก็ในส่วนของระบบ e-Meeting อะค่ะก็จะมีในส่วนของโน้ตส่วนตัวนะคะก็คือระหว่างการประชุมอะค่ะทางกรรมการก็สามารถที่จะ short note สั้นๆในเมนูโน้ตส่วนตัวได้นะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่ทางกรรมการจะต้องทำนะคะก็คือจะต้องเข้ามารับรองรายงานการประชุมค่ะซึ่งหลักๆเลยนะคะก่อนที่จะรับรองอะค่ะทางกรรมการนะคะก็จะต้องเข้ามาดูไฟล์สรุปการประชุมนะคะที่เมนูไฟล์สรุปการประชุมที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะถ้ากรรมการหาไม่เจอนะคะก็จะอยู่ด้านล่างสุดทางด้านซ้ายมือนะคะในส่วนของเมนูค่ะค่ะสำหรับเนื้อหานะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะอาจารย์มีแค่สามขั้นตอนง่ายๆนะคะ